ลำไยนะครับ longan
เอามาแล้วเข่ง
เอาเข่งเอาเข่งลายมาเลยลุงไหว
อุ้ยมาจับเลี้ยงเลี้ยงลงเข่งเลยลุงไหวแบกไป
เดี๋ยวป้าไป เอา
เดี๋ยวไปเลี้ยงให้
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวต้มก็ได้มาเลี้ยง
เดี๋ยวไปเลี้ยงให้
เดี๋ยวให้ลุงไหวแบกไปขึ้นรถขึ้นรถไปยกไว้
เอาแข่งมานี่กันเอามานี่มาใส่กองนี่มา
ไปใส่กองนู้นเขาก็ได้ลุงไหว
ไปไหนป้า
นู่นเดี๋ยวไปที่นู่นเขาก็ได้เอาถุงไป
ไปนู่นเหรอ ไปไหนป้า
ได้ได้ได้ไปเลย
อยากแบกมาเดี๋ยวจะใส่ให้
บ่
ยังใส่ไม่เสร็จลุงบอยก็กรอบดินกรอบทรายแบกไปก่อนก็ได้
ไว้ มีความได้อยู่เลยคนเดียว อ่า ร่างกายไปเลย
นู่นนู่นตะกร้าฝั่งนู้นเลยไปนู่นเลย
มานี่
หลังนะว่าไม่ใช่หรอกเลยแบก
เดี๋ยว เวลานั่นก็เอาตะไคร้ไปไปแต่งก็หน่อยตุ่มอ่ะ จะสอดจะจะขายเขาก็นั่งแต่งไปอะไรไปมั้ง
บอกว่ามันเนี่ยเอ้า
อืมเดี๋ยวค่อยไปแต่งนู่นล่ะ
ไปได้
ไปแต่งเอาที่นู่นแหละ
ไปตรง ว่าไป ไปเลยแบกแล้วไป แบกมันนอน
นอนว่าเป็นนั่นบ่
ไว้
เมาอ่ะเขาต้องเมากลางคืนกลางวันเมาไม่ดี
อุ้ยกลางวันมันนี่
กลางวันแดดมันร้อนเมาไม่ดี
มันร้อนก็เมาแล้วว่าพระเจ้า มันคุณหลาน
เมากลางคืนจะได้หลับสบาย
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดอีเลยบ่เนี่ย เฮ้ย พูดแล้วก็เกลียดพูด เบื่อ
ขี้เกียจพูดก็ไม่ต้องพูดว่าเอา
คุณหมาวันนั้นเนี่ย ไม่เป็นไรเนี่ย มันสั้นเหรอ ต้นไหนต้นยอมๆก็เก็บไปต้นต้นเดี๋ยวไปส่งให้เขาอ่ะ
ก็นั่นอยู่ที่ต้นนั่นแหละ
เออเนี่ยแหละเนี่ยเก็บไว้
ที่ไม่ได้ตัดมาแค่นั้นแหละ
เออเนี่ย
แล้วก็ต้นเล็กปลายหน่อย
ต้นเนี้ยเอาไว้ส่งให้เขาต้องต้นหนึ่งอ่ะหลายเจ้าอยู่
นั่นน่ะหมดนั่นน่ะพอไหมล่ะ
เออพอมั้ง เอาแค่นี้แหละ ไปปอกไอ้นั่นได้ เดี๋ยวได้มันปีมีครั้งเดียว เราอาตู้เย็นไว้เวลาไม่มีกินยังกินได้
มีต้นไอ้ต้นนู้นลูกใหญ่ ที่ไม่ได้ที่มันเอาไปหน่อยแล้วมันเหลือมันโตขึ้นเยอะ
เออเหลือเยอะไหม
ไอ้ต้นแรกหัวมะนาวอ่ะแต่ลูกมันจะห่างๆอ่ะ
เออห่างๆก็ไม่เป็นไรหรอก
มาถึงรอยแก้วอ่ะ ต้นสุดมะนาวตรงเนี้ย หัวมุมน่ะ ต้นแรกอ่ะ
ซะหน่อยไงไปโน่นก็ไปแต่งซะหน่อยไงก็เรารูดไปอย่างนี้แหละเพราะความรีบของเราจะมานั่งแต่งก็มืดกันหน่อยลูกนี้เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวยายเลื่อนเขาก็จัดเองแหละแต่งเขาก็ชอบเจ้านั้น
เออ
<laughs> แต่งยมยายแต่งอะไรเขา เพลินเขาได้
เอาตะไคร้ไป เอาจับเรียงไปเลยทีเนี้ยจะได้ที่จะได้โป่งจะได้โล่งหน่อยลูกนี้มันเป็นยังไงสีมันแปลกๆเนี่ยเนี่ยเสีย
ไปเลี้ยงเอา
หัวท้ายสองอัน
จะเรียงเอาไปเลยก็ได้ไอ้เข่งเนี้ยเข่งเนี้ยเรียงเอาไปเลย ไม่ต้องเอาออก
เราไม่ได้กุเนี่ยมันจะแห้งไหม
เออไม่เอาเออเอานี่ใส่ซะหน่อยดีวะ
แห้งครับอยู่ในรถ
ไม่
นี่ถ้าถ้าจะไม่เอาออกเอาใบใส่ซะหน่อยไหมใบใส่
เออใส่ใช่ไหมคุมบน
เอาเอาใบใส่ลงอ่ะ
ไอตัวเนี่ย มีอยู่ตัวเดียวเนี่ยนะตามมันอยู่นั่นแหละเหงื่อมีฮอวิเหงื่อ มาเกาะแล้วมันกัด
อ๋อมันก็คิดว่าเหงื่อบางจะหวานไง
เออมันขาดโปรตีนเค็มมันดูดความเค็ม
อืมแต่
เหรอมันได้กลิ่นเบียร์หรือเปล่า
ไม่
มิ้นท์ไหนจะกินเบียร์
มันได้กลิ่นไง บอกลองเอาไปทำยาสักหน่อย
บ่
ไม่เอาดิ
สิ
นี่แหละเลี้ยงอยู่
โอ้ใส่ประทันไม่ไหวเลย
เกาะอย่างเดียวก็ไม่ว่ามันเกาะปุ๊บมันกัด
อืมไม่กัดหรอก
กัดจี๊ด
มันดูดไงมันจะดูดน้ำหวาน
ใช่มันจะจิ๊ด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 
โอ้มันมันชอบน้ำหวานป่ะ
มันจะจะดูดเลยอ่ะมัน
โอ้ไป ผมว่าผมกินเหล้าว่ามันมันตามผมมาเหมือนคนเป็นเป็นเกือบเป็นไปเนาะ
นึกว่าพูดไปเหมือนคนเมา
ไม่มาเห็นมาเงียบกิ๊บ
พูดสิ
เขาบอกเขาเป็นใบ้เวลาเขาไม่เมา
อืม
เขาเอิ้นว่าน้ำเปรี้ยนนิสัยมันบ่ลงไหว
อยู่ที่คน
บอลุงไว้ถ้าว่าตามสภาแล้ว
จะตามเนื้อพาเลยเหรอเนี่ย
มันมันสันดานนี่แหละ
เออได้เด้
เออ
สันดานแล้ว
อเยอะ
กัดรีบกัดตัว
ยัง
อันนี้
เองเลย
บอไม่ได้ว่า ว่าจะของนี่แหละสันดานเลยไม่เป็นสันดอน
แม่นบ่โอ้สัมพอมันขุดบ่ได้
สันดอนพอแน่ได้แต่สันดานนี่สิ
อืม อันนี้สันดานนี่เลย
สันดานเนี่ยตัวสำคัญเลย <laughs> สันดอนนะพอพอรู้เรื่องหน่อยสันดานเนี่ยพูดไม่ได้แล้ว
สันดอนเอาน้ำใส่เดี๋ยวก็มันก็ไม่ดอนแล้ว
อืม
<laughs> ได้มากๆมันก็ดานไปเลย
ไม่ละ โอ้มันมันเป็นอะไรแบบนี้
พูดจักนิ่มอยู่บ่ลุงไหว ที่ไรไม่ได้ไปเอามันป่านี้มันอยู่โรงพยาบาลไปหมดแล้ว
บ่ ไม่ไม่ใช่หรอก แต่ว่าลาบเนี่ยก็
สันดอนสันดาน
แล้วยังแล้วยัง
อีกสองนาที
ใจเย็น โอ้ยบ่ทันคนแบก
เว้ย คนล่า คนล่าคน
คนล้อแบกใจห้อนแท้ว่าวัยรุ่นนะ
ไม่ มี
อยู่อยู่ที่ลมลมลมดิเดี๋ยวก็ แล้วแหงแตกหรอก <laughs>
บ่ ผมว่าจะปิดปากมัน มันอดไม่ได้ก็เลยพูดเลยก่อน เดี๋ยวผมจะเงียบสักแป๊บ
จะได้สักกี่นาที
นาทีสองนาทีมันยังดี
ไม่ได้ป่ะ
เห็นไหมได้แค่สิบวิเอง
เอายกเยอะไม่ ไม่ยกยกคนเดียวเลยบ่
ก็ได้ดอกให้เขาส่งให้เดี๋ยวจะหงายหลัง
อืม ทรงด้วยหงายเงือบเลย
เดี๋ยวลำไยแตก
ต้องส่งนะ
อืม ฮะ
ต้องส่งไป อ่ะ โอ้ยโอ้ยห่วง
เป็นกระจกบ่อ่ะ ฮัลโหล
ไม่หมดบ้านเราเคลียร์เคลียร์ดู
ลุงไหวเอาเพลงมานำได้ลูกนึง
เอาเข่งมาใบด้วยนะมา
มันติดมาที่เราซื้อแหละ
นี่ไงปลานิล โอ้ยเต็มเลย ตัวใหญ่ๆมันขึ้นข้างหญ้าเนี่ย
เผลอๆมันจะออกลูกด้วยเผลอๆมันออกลูก
เนี่ยโซ่ข้างหญ้าตรงต้นมะพร้าวเนี่ย
เผลอๆมันออกลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่ปลาสวายมาสวย นึกไงยี่สกหัวทองทองเต็มเลยนะ
เออ
ปลาทอง <laughs> นี่ลินบอกปลาทอง
ปลาทองหรือเปล่า
ปลายี่สก ยี่สกก็ดีนะซื้อมาใส่ไว้ทำปลาบูดู
ก็เหมือนปลาทอง
เออตัวใหญ่ๆอ่ะ
ตัวให้ตัวโตๆหน่อย
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวกุ้งเห็นว่ากุ้งเห็นไหมข้างหน้านี่เห็นนะนี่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 
เออมาแล้วนะฮะไอ้ตุ้มนั่นก็ลอยนะฮะ
ไงกุ้งนั่นไงกุ้ง
นะฮะลอย เนี่ยสี่ห้าตัวก็พอทอดกรอบแล้ว
เอาตัวอะไรก็
แล้วกินวันไหนบอกเดี๋ยวมา
ไปตัวไปกินมะนาวเอา
ไปไปไปเถอะเดี๋ยวสาย
ไปไป
เดี๋ยวมันจะเย็นมาก
เดี๋ยวต่อไป
สิบเอ็ดโมงจะเที่ยงแล้ว
แรงนี้ เอาตัวเดียวก็พอละ
เออ ยังไงจะออกก็บ่ายสองโมงก็
เห็นมากน้ำใส หญ้าตายมั้ง น้ำเลยเขียว อาจจะหญ้าตายก็ได้มั้ง
เดี๋ยว
น้ำเขียว
วางไง
ทำไมมันมาตรงนี้เต็มเลย
ได้เลยรอที่ตายเลยตามแล้วเข้ามาแล้ว
ให้มันไอ้นี่หน่อย เขียว
อย่าไม่นี่อ่ะไม่นี่แล้วอย่าไม่นี่อ่ะ
อ้าวทำไมตัวนี้มันไม่มีขา
สวยจัง
สวยจัง
มันเห็นหนูอะดิมันทำกลัวๆ
อืม อุ้ยมีหลายตัว
เฮ้ยสามตัวแล้วมีสองอันนั้นเหมือนเด็กเลยอะ
สามตัว อืม
เมียสามเมียสี่ ตัวเมีย
กำลังกินเหยื่อเลย
ไอ้ยินอะไรเนี่ย
นี่เห็นเห็นเห็นกล้ามมันไหม กำลังมี
เห็นตา
แต่
ตัวผู้ตัว
เฮ้ยดานี้
นี่นั่งเฉยนั่งเฉย
จงเดี๋ยวหล่น
กุ้งมากุ้งมากุ้งมา
ใช่อาโซ่ถ้าดานิตกน้ำอาโซ่จะทำยังไง
จบละ
ตอนนี้ นี่เรียนจับไปที่นู่นเลย
แบบจีตัวไปดูหน่อยกลัวไม่นู่นแล้วอ่ะ ไปดู
อาโซ่ ถ้าดานิตกน้ำอาโซ่จะทำไง
ดูมันเอาก้ามมันจิกเว้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ดูดูมันเอาก้ามมันดิในปากแล้วก็
เออ